สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาค่ะ ได้เวลาเข้าครัวกับสมพรแล้วนะคะ เมนูนี้นะคะเป็นเมนูผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานใส่กุ้งนะคะ แตงอันนี้สมพรก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็นำมา หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แต่แตงอ่อนอันนี้จะไม่ได้ปอกเปลือกนะคะ หั่นทั้งเปลือกเลย แล้วก็จะมีแครอทแล้วก็มีมะเขือเทศ วันนี้จะผัดเปรี้ยวหวานใส่กุ้งนะคะ กุ้งอันนี้ก็ ตัวใหญ่นิดนึง มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลย นี่นะคะ แช่เย็นไว้หลายวัน ก็วันนี้จะนำมาผัดเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมะนาวจ้า กระเทียมสับ แล้วก็ต้นหอม นี่นะคะ เครื่องพร้อมแล้วเดี๋ยวไปผัดกันเลย ก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ เราจะ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ กินแล้วอร่อยมากๆเลยนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานวันนี้จะไม่มีสับปะรดนะคะ ผัดแบบบ้านๆเลยจ้า กระเทียมเหลืองแล้วก็ ใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ กุ้งอันนี้นะคะ ตั้งแต่ งวดที่แล้วนู่นนะคะ สมพรก็แช่ช่องแข็งไว้ หลายวันเลยนานเลยนะคะ ก็เลยเอามาผัดเปรี้ยวหวานนะคะ นี่นะคะ ผัดกุ้งให้สุกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ แตงลงไปเลยจ้า พร้อมด้วยแครอท มะเขือเทศก็มีอยู่ลูกเดียวนะคะ นี่จ้า ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานก็ อร่อยอร่อยนะคะ ใส่เปรี้ยวนิดนึง ใส่หวาน มีผัก แครอทก็ใส่ลงไป นี่จะเป็นน้ำปลา ใส่ลงไปนะคะ ซีอิ๊วซอสปรุงรสนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอย ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ นี่ น่ากินมากๆเลยจ้า เมนูนี้นะคะ แตงอ่อนๆ ไม่ต้องปอกเปลือก อันนี้ก็จะเป็นน้ำมะนาวจ้า เราก็ปรุงรสนะคะ อันนี้น้ำตาล ผัดเปรี้ยวหวานก็อาจจะออกเปรี้ยวนิดนึง หวานหน่อยนึง นี่จ้า เมนูนี้นะคะ อร่อยมากๆเลย แตงนะคะ ก็ไม่ต้องผัดนานนะคะ นี่เติมน้ำลงไปเล็กน้อย ผัดเปรี้ยวหวาน แตงใส่กุ้งนะคะ อร่อยอร่อยจ้า แล้วก็มาชิมกันเลยนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานสมพรจะชอบออกเปรี้ยวนิดนึง เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ แต่ไม่ต้องเค็ม อันนี้ใส่น้ำตาลเพิ่มไปนิดนึง นี่จ้า น่ากินมากๆเลย ผัดใส่กุ้งนะคะ แตงอ่อนๆ นี่จ้า เติมน้ำลงไปอีกนิดนึงให้แตงสุกกว่านี้หน่อยหนึ่งนะคะ นี่นะคะก็สุกประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ต้นหอมลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ใส่ต้นหอมลงไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากัน ก็ได้แล้วนะคะ เมนูน่ากินน่ากินอีกเมนูหนึ่งวันนี้ เสร็จแล้วจ้า นี่เราไปตักใส่จานกันเลย กำลังร้อนๆเลยนะคะเพื่อนๆ กุ้งตัวใหญ่ๆ แตงกรอบๆ นี่ น่ากินไหมคะ ใครชอบเมนูนี้นะคะ ก็ชวนมากินด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สมพรด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยมากเลยจ้าวันนี้ เมนูหน้านะคะ สมพรจะมีเมนูอะไรมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ไปค่ะ ไปกินข้าวกัน อร่อยอร่อยจ้า พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ